สวัสดีค่ะไนท์นะคะมิสแกรนด์กาญจนบุรี สองพันสิบแปด กลับมาพบกันรอบสองแล้วนะคะ วันนี้ไนท์เข้ามาปรึกษาคุณหมอที่คลินิก AIC Clinic นะคะ จากรอบที่แล้วที่ไนท์เข้ามานะคะไนท์เข้ามาปรึกษาคุณหมอเรื่องการฉีดฟิลเลอร์ปาก เพราะว่าปกติไนท์เป็นคนปากคว่ำปากไม่สวย คุณหมอก็เลยทำการแก้ไขรูปปากให้สวยมากๆเลยค่ะ แล้วคราวนี้นะคะไนท์จะเข้ามาเติมขมับ เพราะว่าขมับของไนท์บุบแล้วก็แบบเป็นโครงกระดูกทำให้หน้าดูไม่หวานนะคะ วันนี้ไนท์ก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอว่าจะทำยังไงให้หน้าดูหวานดูอิ่มนะคะ แล้วจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะไนท์จะเข้ามาปรึกษาคุณหมอเรื่องการฉีดขมับ เพราะว่าส่วนตัวของไนท์เองอ่ะเป็นคนที่ขมับบุบแล้วก็บอกว่าทำให้หน้าไม่หวานทำให้หน้าดูแข็ง
อืม ใช่ อ่าถูกเลย
ใช่ค่ะคุณหมอมีวิธีแนะนำอะไรบ้างคะวันนี้
โอเคที่เข้าใจถูกแล้วก็คือคนที่ดูขมับบุ๋มเนี่ยนะครับมันจะเหมือนรูปเชฟอะครับเป็นรูปแพรก็คือข้างบนอ่ะยุบแล้วข้างล่างเนี่ยดูเต็มดังนั้นอ่ะโครงอย่างเงี้ยมันจะทำให้หน้าเราดูแข็งนะครับเวลาเราเติมขมับเข้าไปเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือจะกลายเป็นหน้ารูปไข่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
หน้ารูปไข่เนี่ยจะทำให้หน้าดูหวานขึ้นแล้วก็ดูหน้ายาวขึ้น
อืม
นะครับ
ก็อย่างเราฉีดกลับไปเนี่ยเรามีวิธีการรักษายังไงไหมคะหรือว่ามีข้อระมัดระวังอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องดูแลพิเศษครับ
อืม
ปกติก็คืออาจจะมีอาการปวดหัวบ้างนิดหน่อยในบางเคสนะครับ
เพราะว่าปวดหัวเพราะว่าตัวยาแทรกเข้าไปในชั้นผิวใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
เพราะกระบวนการที่เรารักษานะครับแต่ว่าก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนมากจะเป็นนิดหน่อยไม่ได้เยอะหรือว่าโดยเฉพาะเวลาเรามีการเคี้ยวอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม ค่ะ
ระยะแรกๆบางคนจะมีอาการบ้างนะครับงั้นเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปทำกันเลย
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายรูป before เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คลีนหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนนะคะขึ้นไปทายาชา ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการฉีดฟิลเลอร์ขมับในครั้งนี้นะคะ ซึ่งคุณหมอก็ได้เลือกใช้ตัวยาของ Restylane Volume นะคะและในการฉีดครั้งนี้นะคะ จะใช้ยาทั้งหมดสองหลอดด้วยกัน นั่นก็คือข้างละหลอด เพราะว่าขมับของไนท์ค่อนข้างตอบ แล้วก็เห็นกระดูกค่อนข้างชัดมากๆนะคะจะเป็นยังไงนะคะ อีกหนึ่งอาทิตย์อย่าลืมติดตามชมนะคะเดี๋ยวไนท์จะมาอัปเดต before หลังการฉีดฟิลเลอร์ครั้งนี้ให้ดูนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะไนท์ก็จะมารีวิวผลลัพธ์ในการฉีดฟิลเลอร์ขมับนะคะ ไปฉีดมาประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าๆแล้ว ซึ่งผลลัพธ์อะไนท์แบบพึงพอใจมากๆในการฉีดขมับครั้งนี้เพราะว่าก่อนที่ไนท์จะไปฉีดขมับเลยไนท์เป็นคนที่ขมับตอบมากๆ แล้วก็แบบยุบลงไปเลยตรงนั้นก็คือแบบไม่มีเลย แล้วก็ไนท์ได้ตัดสินใจเข้าไปปรึกษาคุณหมอบีที่ AIC Clinic นั่นเองนะคะ คุณหมอก็เลยให้คำปรึกษามาว่าจะทำยังไงให้หน้าหวานมากขึ้น คุณหมอก็เลยพูดว่าเออหนูลองฉีดขมับดูสิขมับอะจะทำให้หน้าหนูหวานมากขึ้น คุณหมอใช้ตัวยาตัวนี้เลยในการฉีดตื้อ Restylane Volume นะคะ และซึ่งการฉีดครั้งนี้ก็คือการฉีดสองหลอดด้วยกันก็คือหลอดละข้างเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนจะถามว่าการฉีดขมับอะเจ็บไหมปวดไหมในว่ามันไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลยจริงๆนะคะ มันรู้สึกแบบชิลๆเลยค่ะทุกคน แต่มันจะมีเอฟเฟกต์หลังการฉีดนิดนึง นิดนึง <laughs> นั่นก็คือจะปวดขมับตอนเวลาเราเคี้ยวข้าวประมาณเราฉีดไปแค่วันเดียวเป็นแค่วันเดียว แล้วนอกจากนั้นมันก็จะไม่ปวดอีกเลย และตอนนี้นะคะหนึ่งสัปดาห์กว่าๆแล้วในการฉีดมาเป็นรูปไข่มากขึ้นซึ่งเนยชอบมากๆนะคะไม่ว่าจะแต่งหน้าแบบไหนโทนไหนก็คือเอาอยู่เอาอยู่มากๆนะคะ แค่ฉีดแค่ฉีดขมับครั้งเดียวอ่ะมันทำให้แบบคนหน้าหวานได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะในการฉีดฟิลเลอร์ขมับนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปปรึกษาคุณหมอบีที่ AIC Clinic ได้นะคะ บ๊ายบาย